สายเซลฟี่ สายถ่ายรูปหรือสาวๆเนี่ยน่าจะถูกใจกับตัว Samsung Galaxy A ห้าสิบเอ็ด เครื่องนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมเช่นเคยครับนบ Extreme IT นะครับสำหรับวันนี้ผมได้รับโทรศัพท์จากทาง Samsung เป็นรุ่น Galaxy A Series นะครับ จริงๆเขาจะมีเปิดตัวมา สอง รุ่นด้วยกันจะเป็นตัว a ห้าสิบเอ็ด กับ เอ เจ็ดสิบเอ็ด ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เรามารีวิวตัว a ห้าสิบเอ็ด กันก่อนเลย ซึ่งตัวนี้จริงๆเขาเปิดตัวมาได้ประมาณเดือนกว่าๆเกือบ สอง เดือนแล้วนะครับ มีราคาโปรราคาพิเศษอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ราคากลางที่เขาเปิดมาตอนแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่งบประมาณกลางๆ แล้วก็ได้ทั้งในเรื่องของการเซลฟี่ได้ในเรื่องของการถ่ายรูปภาพ แล้วก็เป็นโทรศัพท์ที่ได้รับการปรับปรุงมาจากรุ่นก่อนหน้านะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้าเขาจะเปิดตัว เอ เจ็ดสิบ กับ เอ ห้าสิบ ตัวนี้เป็น a ห้าสิบเอ็ด กับ เอ เจ็ดสิบเอ็ด ที่เปิดตัวมา ซึ่งวันนี้เป็น a ห้าสิบเอ็ด นะครับ โดยตัว a ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเขาจะวางโทรศัพท์ตัวนี้เป็น segment สำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของการถ่ายรูป เรื่องของการเซลฟี่ แล้วก็ตัวนี้อยากจะบอกว่ามีการอัปเกรดตัวกล้องนะครับ ให้เลนส์มาถึง ห้า เลนส์ด้วยกันหลายคนงง เอ๊ะ เลนส์มันมาจากไหนเยอะแยะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เลนส์มันจะมาจากตัวทางด้านหลังของตัวเครื่องนี่แหละ สี่ เลนส์ด้วยกันนะครับ มีกล้องที่เรียกว่าครบหมด ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับ หรือว่ากล้องหลังปกตินะครับ หรือว่าตัวกล้อง macro แล้วก็มีตัว depth sensor นะครับทำให้สามารถถ่ายพวกวัตถุเป็นหน้าชัดหลังเบลอได้ปกติ ถ้าเราจะถ่ายวัตถุที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย ถ้าไม่มีเลนส์ depth มันจะถ่ายไม่ได้ เราจะถ่ายได้แค่ตัวคนแล้วก็ผ่านซอฟต์แวร์ในการปรับปรุง แต่ตัวนี้มี depth sensor มาให้นะครับ ก็แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งมันจะอยู่ทางด้านหน้าของตัวโทรศัพท์มือถือ เป็นตัวจุดเล็กๆ ตรงนี้เป็นการเจาะรูอย่างที่ทาง Samsung ได้เหมือนกับเป็นผู้นำในเรื่องของกล้องตรงนี้เลยที่มันไม่มีติ่งไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นจุดเล็ก ๆ อยู่ตรงกลางตรงนี้ทำให้หน้าจอเนี่ยได้เห็นภาพที่เรียกว่าเต็มตามากกว่านะครับ โดยอย่างแรกเรามาดูในเรื่องของวัสดุส่วนประกอบตัวเครื่องกันก่อน วันนี้ผมได้รับมานะครับ มันเป็นตัวสี Prism ที่เป็นสี pink นะครับ สีชมพู จริงๆเขาจะมีสีที่เอาเป็นเรียกสีหลักๆ ง่ายๆแล้วกัน มี pink นะครับ มี blue แล้วก็มี black นะครับสามสีด้วยกัน ก็ตัวนี้มันจะเป็นสีที่เรียกว่ามี texture นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูเงาๆ แล้วก็มีลายตัดขอบอยู่ตรงนี้ดูสวยงามมากๆนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องด้านข้างตรงนี้เขาจะมีปุ่มอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม power ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆจะอยู่ทางด้านขวาทั้งหมด ด้านบนตรงนี้จะไม่มีปุ่มอะไรต่างๆ จะมีรูนึงจะเป็นเหมือนกับไมโครโฟนที่เอาไว้รับเสียงแล้วก็ตัดเสียงรอบข้างตัดเสียงรบกวน แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะมีรูสำหรับการใส่ซิมนะครับ ตรงนี้ในเรื่องของการใส่ซิมอยากจะบอกว่ามันก็เป็นถาดเหมือนกับโทรศัพท์ปกติทั่วไปเราสามารถจิ้มออกมาได้นะครับ ตรงนี้แล้วคุณก็จะเจอกับตัวถาดใส่ซิม ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ทั้งหมด สอง อันด้วยกัน ก็สามารถใส่ซิมได้ทั้งหมด สอง ซิม แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอยังใส่ตัว micro เอส ดี card ได้นะครับ ตรงนี้จะทำให้ สามารถแบบเอ้ยถ้าสมมติถ่ายรูปแล้วความจุไม่เพียงพอคุณก็สามารถใส่อัปเกรดในส่วนของตรงนี้ได้ไม่จำเป็นว่าต้องเลือกใช้ซิมหนึ่ง micro เอส ดี card อันนึง หรือว่าจะใช้สองซิมใส่ micro เอส ดี card ไม่ได้นี่ก็ตัดปัญหาจบไปในเรื่องของตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตูดทางด้านหลังครับ ตรงนี้มีมาให้ค่อนข้างครบอยู่นะครับ เพราะว่าตัวพอร์ต สามจุดห้า มิลยังคงมีมาให้ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเริ่มตัดแจ็ค สามจุดห้า ออกไปแล้วทำให้เวลาแบบต่อหูฟังหรือต่อไมโครโฟนภายนอกเนี่ยมันจะลำบากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวช่องเสียบชาร์จตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C ที่รองรับในเรื่องของ Fast Charge Battery สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็มีตัวลำโพงพร้อมกับตัวไมโครโฟนนะครับ ก็เรียกว่าขอบด้านข้างมันเป็นสีเหมือนกับ pink อ่ะ เป็นแบบสวยงามมันดูเงาๆนะครับผมก็เอออันนี้ดูดีเหมือนกันนะ ใครที่ชอบแบบให้มันดูเรียบๆหรูหรา น่าจะถูกใจนะครับ ผู้หญิงเนี่ยน่าจะถูกใจสีชมพูแน่นอน ต่อมามาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างครับ เรียกได้ว่าทาง Samsung เป็นผู้นำหน้าจอเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ใช้หน้าจอเป็นแบบ Infinity O นะครับ ก็เป็น Infinity O Display หรือว่าตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ Super AMOLED นะครับ ให้สีสันที่เรียกว่าสว่างมากๆ แล้วก็ให้ภาพที่คมชัดสวยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือตัวนี้จะฝังอยู่ที่ใต้จอก็สามารถสแกนผ่านได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ อ่ะ ก็เนี่ยแค่แตะนะครับ มันก็สามารถไปได้เลย อันนี้บอกก่อนว่าตัวที่คนหลายๆคนได้เห็นรีวิวตัว a51 มาก่อนหน้านะครับ การสแกนนิ้วมือเนี่ยมันจะรู้สึกหน่วงๆช้าๆนิดนึง แต่ตัวนี้มันผ่านไปแล้วประมาณเกือบๆสองเดือน ทาง Samsung ออกซอฟต์แวร์ตัวใหม่แก้ไขมาเนี่ย แตะปุ๊บปลดล็อกนะครับ แตะปุ๊บปลดล็อกทันทีก็คือปลดล็อกได้อย่างรวดเร็วนะครับ สามารถปลดล็อกได้ค่อนข้างเร็วมากๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าซอฟต์แวร์เสถียรและตอนนี้นิ่งแล้วสำหรับใครที่กำลังอยากจะตัดสินใจซื้อตัว a51 ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ต่อมานะครับมาดูในเรื่องของสเปคของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยตัว Fast Charge ตัวนี้มันเป็น ยู เอส บี Type C รองรับที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยความจุอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้เพียงพอตลอดวันแบบสบายๆนะครับผม แล้วก็ตัว ซี พี ยู ตัวนี้เขาจะใช้ ซี พี ยู เป็นตัว Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็เล่นเกมถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้สบายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเกม Call of Duty หรือ อาร์ โอ วี อะไรต่างๆ เดี๋ยวมีสาธิตให้เล่นให้ดูนะครับ ก็สามารถเล่นได้ไม่มีอาการแบบสะดุดกระตุกนะครับ อาจจะไม่ได้แบบปรับกราฟิกได้สูงสุดนะครับ เพราะโทรศัพท์ตัวนี้วาง segment มาเหมือนกับว่าเป็น mid and tier นะครับ ก็เน้นในเรื่องของการถ่ายภาพอะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วก็ในส่วนของ แรม ตัวเครื่องตัวนี้จะให้แรมมาสูงถึงหกกิกด้วยกัน แล้วก็รอมภายในตัวเครื่องเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก ซึ่งเอาจริงๆ อย่างส่วนตัวผมผมใช้โทรศัพท์มือถือความจุแค่ หกสิบสี่กิก ยังใช้งานเพียงพอเลย ซึ่งตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก น่าจะใช้งานได้เหลือๆ แต่ว่าถ้าสมมติใครเป็นผู้หญิงที่เป็นสายเซลฟี่ชอบถ่ายวิดีโออะไรเนี่ย ความจุอาจจะไม่เพียงพอก็ไปซื้อตัว Micro เอส ดี card มาใส่อัปเกรดเพิ่มความจุได้อีกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วด้วยกัน เป็นหน้าจอ Super AMOLED ความละเอียด Resolution ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซลนะครับ หรือว่าเป็นหน้าจออัตราส่วนที่ ยี่สิบต่อเก้า นะครับ เป็นหน้าจอที่อัตราส่วนแบบรูปแบบใหม่แล้ว โทรศัพท์มือถือหลายๆเครื่องหลายๆรุ่นเนี่ยเริ่มเปลี่ยนมาใช้อัตราหน้าจอที่เป็นขนาด ยี่สิบต่อเก้า กันเกือบหมดนะครับ และที่พูดถึงไม่ได้เลยในการรีวิวโทรศัพท์ยุคนี้นะครับ ต้องเหมือนกับรีวิวกล้องแน่นอนกล้องตัวนี้จัดมาเต็มไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหน้านะครับผมตัวนี้เขาจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ส สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ให้ตัวค่า f มาอยู่ที่ สองจุดสอง เรียกว่ากล้องหน้าเนี่ยสามารถเซลฟี่หรือถ่ายรูปเนี่ยได้อย่างสบายๆ สาวๆ นี่น่าจะถูกใจกันนะครับ แล้วก็ที่แสงน้อยนี้กล้องด้านหน้าถือว่าพอใช้ได้นะครับในส่วนของการถ่ายรูป แต่ว่าถ้าสมมุติแสงจัดๆเนี่ยกล้องด้านหน้านี่บอกได้เลยว่าน่าจะถูกใจกัน แล้วก็ในเรื่องของกล้องด้านหลังนะครับ ตรงนี้เขาจะมีกล้องมาให้ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ จะมีในส่วนของกล้องหลังที่เป็นกล้องหลักนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ให้ค่า f มาอยู่ที่ เอฟ สอง นะครับผมตัวนี้เซ็นเซอร์ใหญ่ถึง หนึ่งส่วนสอง นิ้วเลยทีเดียว ให้เซ็นเซอร์มาใหญ่ทำให้สามารถได้ภาพที่มันดูมีมิติอารมณ์เหมือนกับพวกกล้อง full frame กล้อง ดี เอส แอล อาร์ อะไรพวกนี้เขาก็จะมีแบบ เอ พี เอส ซี ใช่ไหมครับ แล้วก็มีกล้องแบบ full frame ตัวนี้ให้เซ็นเซอร์ใหญ่ถึง หนึ่งส่วนสอง นิ้ว เรียกว่าน่าจะเป็นแบรนด์ที่ให้เซ็นเซอร์มาใหญ่มากกว่าท้องตลาดที่มีขายด้วยนะครับผม แล้วก็เรื่องของเลนส์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลนส์ตัว Ultra Wide นะครับ ตัวนี้จะให้มาที่ สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ตัว Ultra Wide ตัวนี้เจ๋งอย่างหนึ่งตรงที่รอบที่แล้วที่เขามีเนี่ยเขาไม่สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ในส่วนของเลนส์ Ultra Wide แต่ตัว a51 ตัวนี้สามารถถ่าย Ultra Wide แบบ โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือความเจ๋งมาก แล้วก็การถ่ายกลางวันเนี่ย Ultra Wide คือทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของเลนส์ macro ตัวนี้ผมลองถ่ายพวกวัตถุเล็กๆ ใกล้ๆนะครับ มันจะได้ระยะห่างอยู่ในช่วงประมาณ สาม เซนด้วยกันถือว่าค่อนข้างเข้าใกล้มากนะครับ แล้วก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี สีเนี่ยมีความเพี้ยนค่อนข้างน้อยนะครับ ในส่วนของตัว macro นะครับ แล้วก็ในส่วนของเลนส์ depth นะครับ ตัวนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัว f เนี่ยอยู่ที่ค่า สองจุดสอง ด้วยกันทำให้สามารถถ่ายแบบถ่ายวัตถุถ่ายกล่องถ่ายอะไรพวกนี้เออหน้าชัดหลังเบลอได้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของตรงนี้แล้วก็ถ่ายคนได้ คือถ้าโทรศัพท์มือถือที่มันถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ ต้องบอกก่อนว่าในท้องตลาดเนี่ยมันมีอยู่ สอง แบบด้วยกัน คือมี depth sensor กับไม่มี depth มือถือที่ไม่มี depth sensor เราสามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ก็จริง แต่ส่วนมากจะถ่ายได้เป็นคนอย่างเดียว แล้วจะใช้ซอฟต์แวร์จำลองนะครับ แต่พอมีกล้องตัว depth sensor เนี่ยเขาจะเหมือนกับวัดระยะชัดลึกได้ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นตัวคนแล้วก็ทำให้มันเบลอได้เนียนมากกว่านั่นเอง ก็โดยจากที่ไปลองทดลองถ่ายรูปมานะครับ กล้องด้านหลังเนี่ยเอาจริงๆ ตอนกลางวันเนี่ยไม่มีข้อติไม่มีข้อข้อกังขาเลยจะเห็นว่าแสงสวยงามมากๆนะครับ แสงค่อนข้างดีมากๆ พอมาในโหมดกลางคืนนะครับผมตัวกล้องโทรศัพท์มือถือตัวนี้มันมีโหมดที่เรียกว่า Night Mode นะครับก็สามารถถ่ายรูปกลางคืนเก็บรายละเอียดเก็บภาพอะไรได้ว่าดูสวยดูมีมิตินะครับ ในเรื่องของเลนส์ macro ก็นี่เลยลองถ่ายรูปให้ดูจะเห็นว่ามีรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนชัด แล้วก็ระยะของเขาเนี่ยได้แบบ สาม เซน สี่ เซนอะไรประมาณนี้สามารถถ่ายติดได้โฟกัสได้อยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ depth sensor จะเห็นว่าหน้าชัดหลังเบลอมีความสวยงามมากๆ แล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเซลฟี่กันได้สะดวกสบายนะครับ ตัว fingerprint ด้านหน้าบอกไปแล้วเนาะสแกนได้ง่ายๆ ผ่านได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวเครื่องนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมด้วยกันถือว่าไม่ได้หนักมากแล้วก็ตัวเครื่องเขาจะบางมากนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเก้า มิลตัวนี้จะหนากว่าตัว เอ ห้าสิบเอ็ด อยู่นิดนึงนะครับแต่โทรศัพท์มือถือตัวนี้เขาจะมีตัวปลอกแถมซิลิโคนมาให้ใช่ไหมเราใส่เข้าไปข้างในเนี่ยก็จับใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกมือนะครับสีชมพูพอใส่เคสออกมาปุ๊บมันก็จะดูหม่นๆอย่างนี้ก็เอาจริงๆคือผู้ชายก็ถือใช้งานได้นะกับสีนี้ดูสดใสดีนะครับดูแบบเออดูแนวดีพอใส่เคสปุ๊บมันก็ soft สีลงเพราะว่าเคสตัวนี้จริงๆมันไม่เป็นเคสใสแบบใสปิ๊งขนาดนั้นน่าจะออกแบบดำๆเทาๆนิดนึงนะครับมีแถมมาให้แล้วก็ตัวเครื่องเขาติดฟิล์มมาให้อยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาลองในเรื่องของการเล่นเกมกันดูบ้างดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมในเรื่องของซอฟต์แวร์เครื่องตัวนี้เอาจริงๆมันดีอย่างหนึ่งตรงที่เราสามารถเล่นเกมต่างๆไปได้ด้วยแล้วก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันอื่นซ้อนหน้าจอกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองในส่วนของเกมนะครับลองเล่นเกมตัว Call of Duty กันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรตัวนี้ก็หน้าจอ Super AMOLED ให้สีที่ดำมืดสนิทมากนะครับแล้วก็แสงสีค่อนข้างสวยงามเรื่องของเสียงเรื่องของลำโพงเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
Assassin. High performance driver. Who is he?
ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับอยากจะบอกว่า a ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้คือเล่นได้ไม่น้อยหน้าเครื่องแบบราคาแพงๆนะครับตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น ซี พี ยู ของ Exynos นะครับสามารถเล่นได้คือซอฟต์แวร์ Samsung Optimize มาค่อนข้างดีอยู่นะครับผมนี่โอ้ตายเลยนะครับส่วนหน้าจอในเรื่องของการ touch screen การสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับตัวลำโพงถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างพอใช้งานได้ดีเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบเสียงดีกระหึ่มอะไรขนาดนั้นแต่ก็ เนี่ยเสียงยิงปืนน่าจะได้ยินกันอยู่นะครับ นะก็สามารถเล่นได้ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกนะครับตัวนี้เป็นเกม Call of Duty นะพวกสาย อาร์ โอ วี ผมอาจจะไม่ได้ทดลองให้เล่นเนื่องจากว่าส่วนตัวไม่ค่อยได้เป็นสายแบบเกมแนวนั้นนะครับเป็นเกมแนวยิงปืนมากกว่า นี่ยิงโดนสบายๆสามารถแล้วอ้อ นี่ครับก็ยิงได้ค่อนข้างดีเรื่องของเสียงให้ฟังเสียงอะ ประมาณนี้นะครับเสียงพอดีไมค์ผมติดไว้ที่ด้านหน้ามันอาจจะแบบ ลองเล่นตรงนี้มันจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ในเรื่องของการเล่นเกม ก็ถือว่าโทรศัพท์เจ้า Samsung A ห้าสิบเอ็ด เครื่องนี้นะครับเป็นโทรศัพท์มือถือที่สามารถใช้งานทั่วไปเนี่ยในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับอย่างเมื่อกี้ขนาดเล่นเกมยังให้ภาพที่สีสันค่อนข้างสดถ้าสมมุติคุณเอาแบบไว้ดูพวก Netflix อะไรพวกนี้นะครับก็จะได้สีที่ค่อนข้างดีเพราะว่าหนึ่งคือหน้าจอที่เป็นภาษีของเรื่อง Super AMOLED เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับซอฟต์แวร์ที่สามารถแบบแบ่ง split หน้าจอแยกการใช้งานเปิดเกมเปิด Facebook พร้อมกันได้อันนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะ ซี พี ยู แรงพอใช้งานเลยนะครับแล้วก็ตัว แรม เนี่ยให้มาถึงหกกิกด้วยกันอันนี้ใช้งานได้เพียงพอแล้วก็ตัว fast charge ตัวนี้อยากจะบอกว่าเอาจริงๆคือถ้าเราเสียบชาร์จสักประมาณสามสิบนาทีเนี่ยแบตมันก็เพียงพอที่จะใช้งานได้ภายในหนึ่งวันแล้วนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นเกมหนักทั้งวันจนเกินไปนะครับเรื่องของกล้องเนี่ยก็ อย่างที่บอกตัวนี้จุดเด่นก็คือมันมีตัวกล้อง macro มาให้ก่อนหน้าคือไม่มีกล้อง macro นะครับแล้วก็โฟกัสระยะเนี่ยเขาอยู่ประมาณช่วงสี่เซนนะครับจริงๆสามเซนมันก็ยังพอได้แต่เอาจริงๆให้แม่นเป๊ะๆเนี่ยใกล้ประมาณสี่เซนนะครับจะได้ดีที่สุดเก็บได้ถึงห้าล้านด้วยกันนะครับแล้วก็คุณสามารถมา crop มาอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้ซูมให้มันดูเหมือนกับใกล้มากยิ่งขึ้นก็ยังทำได้อยู่เพราะว่ารายละเอียดมันยังเพียงพออยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของเลนส์ ultra wide อย่างที่บอกไปฮะอย่างการถ่ายวิดีโอ อ่ะอันนี้เป็นการทดสอบไมค์แล้วก็ตัวกล้อง Samsung A ห้าสิบเอ็ด นะครับผมแสงยามเย็นประมาณห้าโมงครึ่ง ห้าโมงสี่สิบนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบ Super Steady กันสั่นกันเลยป่ะ ตามมา ก็ประมาณนี้นะมันจะเป็นกันสั่นของโทรศัพท์มือถือซึ่งรุ่นนี้มันดีตรงที่ถ้าเปิด โฟร์ เค นะครับมันจะเปิดกันสั่นไม่ได้นะแต่ว่าถ้าสมมติคุณเปิดเป็นแบบ Full เอช ดี สามารถเปิดกันสั่นได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองแบบย้อนแสงดูนะครับอันนี้เป็นการย้อนแสงพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังของผมเลยหน้าดำไหม
ดำ
ดำนิดนึงฮะถ้าสมมติผมยืนตรงนี้บังกล้องดำไหมครับ
ได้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 
ยังได้อยู่เนาะก็เรียกว่าสามารถถ่ายบังเรียกว่าย้อนแสงได้ก็ระดับหนึ่งประมาณนี้เลยส่วนเสียงที่คุณได้ยินก็จะเป็นเสียงของตัว A ห้าสิบเอ็ด นะครับเป็นไมค์แบบเปิดโล่งอย่างนี้แหละลองทดสอบครับโอเค ก็จะเห็นว่าตัววิดีโอเนี่ยมันจะมีพวก Super Steady นะครับกันสั่นอะไรต่างๆมาให้ก็เป็นแบบกันสั่นแบบซอฟต์แวร์นะครับที่ตัว Samsung ให้มาตัวนี้ข้อเด่นของเขาเลยก็คือตัว Ultra Wide เนี่ยปกติเมื่อก่อนมันจะถ่าย โฟร์ เค ไม่ได้แต่ตอนนี้จะถ่าย โฟร์ เค ได้แต่พอเราถ่าย โฟร์ เค ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถเปิดในเรื่องของกันสั่นได้นะครับจะทำให้เหมือนกับว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้มันจะเป็นซอฟต์แวร์คือถ้าเราถ่าย Full เอช ดี เขาจะเหมือนกับ crop แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ดึงไว้เพื่อไม่ให้มันสั่นแต่พอเราเปิดที่เป็น โฟร์ เค เนี่ยมันจะไม่มีพื้นที่ให้เหลือ crop แล้วมันก็จะไม่สามารถเปิดกันสั่นได้นะครับแล้วก็ตัวเลนส์ ultra wide เนี่ยความละเอียด สิบสอง ล้านโดยมุมมองของกล้องตัวนี้ได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาถือว่าค่อนข้างเยอะเอามากๆนะครับรายละเอียดค่อนข้างครบถ้วนนะครับเก็บวิวกว้างๆได้อย่างสบายๆนะครับก็ไปถ่ายกับเพื่อนเยอะๆเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวเก็บไม่หมดเฟรมยังไงยังไงก็เก็บได้หมดเฟรมอย่างแน่นอนก็ลองดูกันเอาไว้ครับเป็นตัวเลือกตัดสินใจอีกตัวหนึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์งบแบบกลางๆไม่ได้แพงจนโอเวอร์เกินไป Samsung A ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้น่าจะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่รีวิวหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ